สวัสดีครับนะ เมื่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปหานะโบมันฮ้อนได้บัดนี้มันฮ้อนเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อยู่ข้างในเนี่ยก็มันก็เย็นอยู่เนาะแอร์เนาะ
พี่รัศมีไม่ไม่รอดอยู่แล้วอ่ะโนนหมีหมองอ่ะ
ไม่รอดไม่รอดครับพี่น้อง เอฟ ซี นอนทีมองก็ไม่รอดหรอกนะไม่รอดนะยังไงก็ไม่รอดเขาบอกไว้เลยนะ
ไม่รอดเลย
ตอนนี้เขาประเมินความเสียหายออกมามาแล้วนะพี่โอ๊ตสวัสดีครับเขาประเมินความเสียหายออกมาแล้ว แต่ยังไงก็ไม่รอดหรอกการที่อะไรครับไปขอความเป็นธรรมก็แค่คืออะไรครับไปวิ่งเวลาไปเฉยๆนะ เออเมื่อได้เห็น อ่าความเสียหายเนี่ยมึงจะเป็นลมกูจะบอกไว้เลยนะ อ่ามึงเป็นลมแน่นอนล่ะนะ
ค่ะ
อ่า
คุณจุลาพันธ์นะคะข้าราชการเขาให้อยู่ที่ เอ่อ อยู่ที่สี่ปีเพื่อป้องกันการสร้างอิทธิพลแล้วก็ป้องกันการเอ่อเขาเรียกอะไรอะ
อืม
ทุจริตด้วยแล้วก็เหมือนอะไรอะ
อืม
ภาษานั่นนะว่ายังไงคะ
อะไรนี่ พอลลี่เมื่อวานหาใบเจอไหม
ค่ะพี่เจคคือ ไอสิ่งที่เราหานะมีอยู่สามอย่างนะคะเมื่อวานเนี้ย
อืมนี่สามอย่างนะ
อืม
สิ่งที่มันเอามาฝอยในไลฟ์สดนะนะ
เราได้มาสองอย่างนะคะซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วนะคะ
นั่นก็เพียงพอแล้ว นะครับพี่น้อง เอฟซี
แต่ไอ้ส่วนที่หาไม่เจอนะคะทางท่านหัวหน้าก็ได้ทำหนังสือรับรองให้เราว่ามีการค้นหาแล้วนะเออ
อืม อืมว่าไม่พบ
อ่าว่าไม่พบในการที่มีใครนะคะมาอ่าขอ
ขอคัด
ขอคัดนะอืม แล้วมึงเอาเอามาจะใส่ล่ะ
แล้วพี่เอสวัสดีครับ
อืม
แล้วก็จะมีอะไรครับบัดนี้แล้วจะมีการอะไร นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอม ซวยหมาแหละมึงกี่กรรมกี่เวรล่ะมึงพูดกี่ครั้งกี่ครั้งมึงก็ซวยหมาล่ะทีนี้
ก็มันก็มีหนังสือมันมีสองอย่างนั่นน่ะ
หืม
คือเราพอใจมากนะคะไอ้ที่เราได้มา
แล้วสิ่งที่สำคัญผมพร้อมที่จะไปเป็นพยานให้ด้วยครับ ถ้าขึ้นศาลก็ บอกตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะเคลียร์งานให้ครับ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
คือเหมือนตอนเนี้ย
นะ
อัน มันอะไรก็เป็นใจไปหมดแล้วมันมันน่ารักอะเนาะ
มัน มัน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 เหมือนตอนนี้มันมันเหมือนฟ้าเปิด
อืม
เทวดาฟ้าดินเป็นใจเหมือนมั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 นทำอะไรมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมัน อ่ารู้ล่วงอะนะ อืมมันรู้ล่วงครับพี่น้องเอฟ
แล้วเหมือน
ซี
เมื่อก่อนเหมือน
มันก็เป็นใจด้วยมันคุยยากมันโอ้อย่างนั้นนี่ถ้าพี่น้องน่ะนะไม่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 ได้ไปทำเหมือนผมน่ะนะ
มันคุยยากนะเมื่อก่อนเนาะมัน ทีเนี้ยแบบพอพูดแล้ว
นะ ไม่ได้ไปทำเหมือนผมไม่รู้หรอกครับนะ ว่ามันยากมันง่ายขนาดไหน คุณรู้ไหมว่าการทำงานของเขามันเป็นยังไง นะ อ่า ก็ลองไปดูมันไม่เชื่อครับนะ อืมมันไม่ได้ธรรมดานะ ขับรถไปมันกี่กิโล แล้วมาใหม่นะพรุ่งนี้มาใหม่นะพรุ่งนี้มาใหม่อยู่นั่นแหละ จะว่ามันกี่กิโลก็จากนี่เป็นร้อยกว่าโลนะ มันได้ทำอะไรที่นี่
ไปกลับสองร้อยโลคนเด้อ
ค่าน้ำมันก็พันหนึ่งก็หมดถังแล้วทีนี้กินน้ำมันเก่าแล้วพันหนึ่ง หมดนะ อืมค่าอยู่ค่ากินนี่เด้บัดนี้ อ้าวสองพันมันอยู่อยู่บ่เอาบัดนี้
เที่ยวไปแล้วก็กลับมามือเปล่าหลายแต่ละครั้ง
เออ มันหลายต่อหลายครั้งครับพี่น้อง
จนทางเป็นโศกเนาะ
เอฟซี
อืม
เดี๋ยวก็บอกว่าหาไม่เจอทำไมมันจะหาไม่เจอ
เดี๋ยวก็บอกว่าหน้าไม่อยู่เดี๋ยวก็รู้นะ
เดี๋ยวก็บอกว่าหัวหน้าไม่อยู่เดี๋ยวมาใหม่นะอย่างมันเกี่ยวอะไรกับหัวหน้าลูกน้องมันหาไม่ได้เหรอถ้าหัวหน้าตายมันจะ มันจะทำงานได้ไหมล่ะ อาหารบอกหาไม่เจอยังไงนะมันมีพิรุธกันยังบอกว่ามีพิรุธ มันทำเป็นกระบวนการครับพี่น้อง เอฟ ซี
ตอนนี้น่ะ
นะ
ตอนนี้น่ะก็อ่าเราเรียกไล่บันเขาเรียกว่า
ได้เก็บ
ไล่เก็บ
ไล่เช็คบินตัวนี้
เช็คบิน
ได้เช็คบินบักฮาตามก็โดนอะไรครับ หนังสือไปถึงท่านอธิบดีอาทิตย์ท่านอธิบดีสั่งการลงมาถึงโต๊ะอะไรกองกองวินัย
ถึงกองวินัย
กองวินัยก็เพิ่งได้รับเมื่อวานนี้ตอนเช้า
ก็มันมีมันมี
ก็อย่างอย่างช้านะครับอย่างช้าสามสิบวัน
ที่เราทำเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีคำท้าทายนะคะ
อืมท้าทาย
เขาท้าทายบอกว่า
เอาเลยครับฟ้องเลยครับ
ฟ้องผมมาเลยครับ
นะเอาฟ้องผมเลยครับ
ถ้าคิดว่าผมเอาผมได้พอฟ้องผมมาเลย
ไว้ครับบริโอนตีครับ
<laughs> ก่อนมาฟ้องอะคนลอกมีไหน
อ่าว่าแม่นหนาพ่อผมได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ไม่โอนที่มันสิใหญ่มาแต่ใส่ครับบ่ได้โอนกับไผเด้อ
เขาถือว่าเขามีตำแหน่งสูงไง
อืมท้าทายไงครับจะมาลิ้นกับกูกูบอกเลยนะ <laughs> มันสิใหญ่ส่ำใดครับเราเป็นประชาชนใช่ไหมล่ะแล้วมาพูดแบบนี้มันพูดกวนตีนใช่ไหมล่ะ
ก็ คือให้คำตอบเราไม่ได้แล้วมาท้าทายเราว่า
เออ มาท้าทายเรา
ถ้าถ้าอันนั้นก็ฟ้องผมเลยครับ
อืม
ยะ กูว่าฟ้องเท่านั้นกูก็
เอาแล้วครับพี่น้องเอฟ ซี
ฟ้องเท่านั้นตัว
ว่าถึงไปโอนที่
<laughs> กูราษฎรเต็มขั้นนะกูนะอืม
ไว้ สิแตกเงินภาษีกับเฮาแม่นบ่
อืม
จะมาพูดแบบนี้กับเรา ว้าย ดีละดีนะ <laughs> วันนี้เนี่ยคือหน้าพ่อนะ
ยายพี่นกเหนื่อยอยู่
อ่านะ เหนื่อยแล้วมื้อเว้นเนาะกาแฟแก้วนึงก็บ่ได้กินเนาะ
มีพี่ธีรพลให้มาอยู่ร้อยร้อย
อ่า บ่แม่นอีนายนบ
สติกเกอร์ร้อยหนึ่ง
อีนายนบจิลาแหมบ่ซื้อเลี้ยงจักเม็ดเนาะจอกนึงก็บ่ได้กินเนาะ
มา โอ้ยไปหวังกินน้ำเจนบ
อืม
อยู่มาจะปีแล้วนี่
แก้วละสี่สิบห้าสิบบาทนึงก็ได้เนาะ
<laughs> เจนบส่งสติกเกอร์บ่เป็น
แล้วฝอยชื่อเราว่าบ่เป็นเป็นแท้ เราฟอร์มซื่อๆหรอกนะอืม
ก็มันคือเราเคยไปสอบถามในเรื่องข้อมูลนั่นแหละ
นะพี่เอ
แล้วทีเนี้ยเออ
คลิปใครอีก
เขาเขาก็บอกว่าอะไรอ่ะเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่มีไม่ได้ไม่เจอไม่ ไม่อะไรสักอย่างคือไม่ทุกอย่างไงเออ
แล้วแล้วสิ่งเดียว
แล้วคุณจะทำอะไรผมได้
แล้วสิ่งที่สำคัญ
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าก็ฟ้องอย่าฟ้องก็ฟ้องผมมาเลยเขาบอกอย่างนี้
มา อ่าแล้วแล้วสิ่งที่สำคัญนะผมจะพูดให้ฟังเมื่อเราไปนะในเมื่อมีการทำคลิปมีการรับเอกสารกันทนายหอบเอกสารไปให้
อืม
ทนายทนายเอกหอบเอกสารไปอะไร ไปที่ไหนครับ
อืม
มันมีคลิป เราก็เลยคลิปมาเปิดเอาคุณรับแล้วนี่ ทีแรกบอกว่าไม่ได้รับ บ่ายเบียงไปถึงสำนักนั้นสำนักนี้ที่นี่ พอปุ๊บเอาคลิปให้ดูแล้วที่นี่ สั่งให้ลูกน้องไปเอาที่ชั้นสอง ไปเอาที่ชั้นสอง แล้วก็ลงมาให้ดูที่นี่ ว้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี พูดเสียงแข็งได้ พูดจาไปตะตบปากได้ นะครับ
ใหญ่โตเถอะดู
ใหญ่เด้อครับพี่น้อง
เออเขาตำแหน่งสูงเนาะเขาก็โอ้
เอฟซีนะ บ้าว่ามึงว่า
จะ พวกคุณจะทำอะไรผมได้จะฟ้องก็ฟ้องผมมาเลยว่าซะดิโหประชันเลยเลย
ง่ายเอาแล้วครับกูก็จัดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแล้วเออลองมึงซะแล้วครับ
อันนี้ว่านิทานเด้อ ตอนนี้นะคะภายในสามสิบวันตั้งคณะกรรมการสอบเด้อเออ
อืม เอาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ท้าทายมันผิดคนแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ถึงท่านอธิบดีปลัด กระทรวงแล้วบัดนี้ ครบเบิดเลย เห็นบ่บัดนี้ปากดีปากเก่งครับเป็นอะไรบัดนี้
เดี๋ยวรอดูผลนะ
แล้วเอาลงมาให้ดูแล้วมันหายได้ยังไงทีนี้เราเห็นแล้ว
เดี๋ยวรอดูผลการตรวจสอบนะ
ก็รอดูผลนะครับนะจะมีการไล่ออกหรือเปล่านะพี่น้อง เอฟ ซี
ใช่ใหญ่คับฟ้ามากเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เหรอคนที่ทำ ทำงานราชการแล้วทำงานน่ะรับใช้ประชาชน
อืม
เขาวางตัวแบบนี้เหรอมันมันไม่ใช่นะ
ครับผม ถ้าไม่อยากทำงานก็ออกไปนะครับเด็กๆรุ่นใหม่เขาพร้อมที่จะเข้าไปทำงานนะ
เออ
อย่ามาแดกเงินภาษีประชาชนแล้วมาทำตัวเหี้ยแบบนี้นะ อ่าอย่ามาเก่งมากลางนะกระเด็นกระรอนมาหลายรายแล้วกูจะบอกให้นะอย่ามาเล่นกับกูกูบอกเลยนะ อย่ามาเล่นกับกูไม่ใช่หน้าพ่อกูนะเป็นยังไงล่ะเรื่องถึงอธิบดีแล้วเป็นยังไงถึงกองวินัยแล้วนี่หนังสือมันถึงแล้ว เอาละครับพี่น้อง เอฟ ซี กูบอกแล้ว
ก็ถ้าถ้าได้คำตอบไม่พอใจแล้วก็เดินหน้าต่อ
อืม
นะ
กูบอกแล้วกัดไม่ปล่อย <laughs> อย่าเล่นกับกูกูบอกแล้ว
เพราะมันมีมีอีกหลายช่องทางนะคะเออคุณพวกคุณจะทำอะไรผมได้
เอาละ อืม เดี๋ยวก็จะไปอะไรขึ้นศาลอีกทีนี้
จะ จะฟ้องฟ้องมาเลยบุญวะ โย่กูก็สิจงให้ยังละเนาะอันนี้เว้านิทาน
เดี๋ยวไม่ได้โอนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้โอนกับหนังหน้า